สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่รันนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักของพี่รันนะจ๊ะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณทุกกำกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะโอ้ยพูดติดติดขัดขัดๆค่ะวันนี้ เออเป็นอะไรก็ไม่รู้ ง่วง ง่วงนอนค่ะ โอเค พี่รันก็จะพาทุกเอ่อ เอฟ ซี พี่รันนะคะ มาชมคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ น่ารักมากหล่อมากหล่อมาก ผู้ชายอะไรก็ไม่หล่อไม่รู้จะหล่ออะไรขนาดนี้นะคะ ซอนุชปาดปาดปาด ซอนุชขนาดซอนุชยังพูดยังพูดคำว่าปาดปาดเลย แล้วพี่รันจะไม่พูดได้อย่างไรคะปาด ทำไมถึงหล่อขนาดนี้คะหล่อไม่เกรงใจใครเลยนะคะอืมสุดยอดมากค่ะ ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีแต่ผู้ชายหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ได้พวงมาลัยโอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนพี่รันไม่ไม่รู้นะ ขนาดซอนุชยังปาดปาดเลยค่ะ พี่รันก็ยังปาดเลย แต่พี่รันปาดความหล่อของน้องนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะหล่อขนาดไหน แล้วจะได้พวงมาลัยเยอะขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนนะคะ อืม พูดแล้ว อืม มาดูกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มาสไตล์พี่รันนะคะ
ปา
ปาด โอ้ย ดูสิคะ
น้องชายไฟไหม
พวงมาลัย
ปาดปาดดีใจน้ำพระเอก โอ้พระเอกรถแห่หน่วย
อุ้ยหล่อมาก
สัมผัสได้จาก
ทำไมเธอถึงหล่อ อะไรขนาดนี้
อ่าค่ะพี่น้อง
หล่อ
พระเอก
ถูกใจ
พระล้านชัยเปลี่ยนเป็นพระเอก
ดูสิคะพวงมาลัย อลังการงานสร้างใหญ่ที่สุด น่าจะใหญ่ที่สุด
ใช่เนาะค่ะที่มา
ที่ได้ได้ได้เห็นมานะคะเนี่ย
เพชรบันแห้งเนาะค่ะไปเป็นพระเอกรถแห่หน่วยสองไปที่เรียบร้อยค่ะ
อุ้ยดูสิ หล่อเข้ม
จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้จักเดือนแล้วค่ะ
ประมาณสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนก็กว่าๆครับผม
สองเดือนแอดมินก็เห็นมีมาอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
อุ้ยดูสิคะจมูกโด่งเป็นสันเชียว
เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆค่ะ
อุ้ยคิ้วดก จมูกโด่ง ปากนิด จมูกหน่อยอุ้ยดูสิคะพวงมาลัย อะไรจะขนาดนี้ นี่
ค่ะพี่น้อง ไอายมีความรู้สึกจังใดเนาะค่ะที่แบบ
เอฟซีต่างประเทศส่งมาให้นะคะเนี่ย จัดให้นะคะ
ได้มาเฮ็ดงานร่วมกันครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผมก็ ดีใจครับผมภูมิใจบ่บ่คิดว่า
ว้าย ไปกรีดตามาหล่อมากเลยเนี่ย
บ่คิดว่าในชีวิตนี่สิบ่ได้มี
กรีดมาหรือเปล่าคะตาน่ะ
ผมก็ดี และก็
อือหือ
ขอบคุณ เอฟ ซีแฟนคลับครับผม จากสวีเดนนำหลายๆประเทศครับผมที่ อ่า ที่
ตาสวยมาก
ไอ
ไอโอบอกประมาณว่า
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วก็จากสวีเดนหรือ
แมน
ทั่วโลกนำเนาะค่ะ
หลายๆประเทศครับ
อุ้ยเอฟซีจากสวีเดนนะคะเนี่ยมอบให้
หลายๆประเทศนะคะ ที่เฮ็ดให้มีแบบนี้ที่ support ไอโอเนาะค่ะพี่น้อง
แมนแมนแมนครับ ดีใจครับผมดีใจจนบอกว่าได้
บ่คิดว่าสิมีแบบนี้เนาะไอโอ
แมนครับ
ยิ้มสวยฟันสวยด้วย
บอกประมาณนี้เนาะค่ะ ครั้งแรกในชีวิต
พี่รันชอบคนฟัน
จากที่เคย
ฟันสวยอ่ะ
แอดมินก็ได้ข่าวว่าก่อนที่มาสมัครก็
อืม อุ้ยถูกใจ
ร้องเพลงมาแม่นบ่ค่ะ
แมนครับลองเพลง
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
ร้องเพลงในผักแต่กับบ่มีแบบนี้ก็มีเลยมาไล่ทั่วไปแม่นบ่ค่ะ
แมนผมผมผมเคยลอง
ขอบ
แมนครับ
สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
ขอบคุณ เอฟ ซี สาวหน่อยนะครับเด้อหลายๆนะครับผม
บ่เป็นหยังดอก
ก็ยังบ่ออก
ก็ยังออกอันที่สำคัญก็คือสอกกับบอลเนาะค่ะ
แมนครับแล้วก็ขอบคุณซอยซอนุชกับบอโจน้ำครับผม
อ่า
สนับสนุนในวันนี้
ไงบ่ สุดยอดไหม
ขนาด หนุ่มขนาดนั้นก็ยังอิจฉาเลย
อ้าวผู้สาวหน่อยแปดปีบ่เคยได้เลย
<laughs> เดี๋ยวแม่รันจัดให้
อันนี้ พี่โอเพชรบันแพงเพิ่งมาได้สองเดือน เพิ่งมาได้สองเดือน อ่า
น้องโอนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
มาได้สองเดือนกะ
เอ่อแม่แม่
ขอบคุณเนาะค่ะ อ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกเนาะค่ะพี่น้องเมื่อว่าจะวงไงหรือรถแห่พี่น้องกะพี่น้องก็ยังฮัก
กลุ่มพลังเงียบด้วยนะคะ
ยังดูแลเนาะค่ะยัง support
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะน้องโอค่ะ
ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
รถแห่
โอเคค่ะ
สามและรถแห่สองเนี่ย
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายพี่น้อง เหงื่อแตกแล้วฮ้อน หนักน้ำล่ะพี่น้อง หนักค่ะหนักโอ้หนักแห้งหนักแห้งหนักหนัก
หนักแห้งค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะเมื่อค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์ซ้อนุชว่าเห็นซ้อนุช ตกใจแห้งที่ โอเพชรปันแพงได้มาไล่หลายปันนี้แล้วค่ะ
โอเพชรบ้านแพงค่ะ น้องโอเพชรบ้านแพงค่ะ น้องโอเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ป๊า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพอ
ดเจ้าสิหล่อปานนั่นเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอกันครับ
อืม
พี่โอเพชรบันแพงตอนขึ้นฉากเนาะค่ะแล้วก็อยู่ฮอตเตยล่ามาค่ะมื้อนี้
อ่าอยู่ฉากแรกครับผมพอมือมีงานรถแห่ขอนแก่น
อ๋อ อ๋อมือหน่วยสองมีงานเดี๋ยวจะอยู่ฉากแรกเนาะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ มาฟัง
ตัวค่ะ
ซอนุชพูดถึงน้องโอนะคะ
ตัวตกใจ
ตกใจมาก
ตกใจมากเลย
ซอนุชบอกว่าตกใจมาก นะคะ ตกใจมาก
นะคะที่ลงเวทีมาแล้วแบบว่า
ใช่คือคือมันอลังการแล้วมันก็สวยด้วยแล้วเขาทำดีไงเขาแบบทำให้มันแข็งแข็งแล้วมันมันสวย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ต้องห้องป้า
ขนาดซอนุชยังตกกระจายเลยค่ะ
ฮะ
แต่ซอนุชตกกระจาย
เหมือนป้ายขบวนพาเหรดจริงๆอ่ะ
พวงมาลัยใหญ่มากนะคะแต่พี่รัน
ใหญ่แห้งพี่น้อง ใหญ่แล้วก็
ตกกระจายความหล่อของน้องค่ะ
แล้วก็ พี่โอ พี่โอเพชรบ้านแพงฝาก
น้องโอ
ใช่หลังจากเสร็จงานรถแห่
ขอบคุณ
น้องโอจำชื่อพี่รันนะจ๊ะ
ก็ก็มา ค่ะ
ช่องพี่รันจ้าไว้ด้วยนะจ๊ะ
ก็ ขอบคุณซอแล้วก็บอสด้วยค่ะเมื่อกี้ที่ให้โอกาส
อืมยิ้มหวานเชียวซอนุช
เพิ่งมาได้สองเดือนค่ะ
ป๊าดซอนุชบอกว่าป๊าดพวงมาลัยทำไมใหญ่ถึงขนาดนั้นแต่พี่รันป๊าด
สองเดือนยอดขนาดนี้แล้ว มาลัยรถแห่เยอะมาก ฝากขอบคุณพี่น้อง
ป๊าดความหล่อค่ะ
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั่วโลกเนาะค่ะ เพราะว่าที่รถแห่หรือ หรือวงใหญ่กับบ่ถิ่มบ่ป๋าเนาะค่ะ
หรือวงใหญ่ค่ะ แม่นยังแบบตามไปให้กำลังใจอยู่ทุกหม่องเลย ค่ะ รถแห่งานเนี่ยเขาหลาย วงใหญ่กะจะเข้าทุกมือเลย ต้องขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เลยค่ะ
บ่คิดแอดมินก็บ่คิดว่าพระเอกรถแห่สิได้หลายกันนี้คิดว่ามีแต่พี่เข็มสิได้ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ใช
ตอนนี้มีแล้วค่ะ
่
แตกแล้ว พี่โอ แล้วก็พี่วรชัย
ใช่พระเอกรถแห่มึงต้องเมียแตก
จ้าเอ๋ <laughs> เหงื่อแตกหมดแล้วพี่น้องไปเล่นหยังมากพวกนี้อ่าค่ะพี่น้องสุดยอดเลยค่ะ
ละอ่อนหลาย
สะอ่อนนะคะสะ
สะออน สะออนพวงมาลัยค่ะ แต่พี่รันสะออนความหล่อนะคะ หล่อมากน้องโอ สุดยอดมากเลยค่ะน้องโอ โอ้โห เอฟ ซี เอ่อ เอ่อสายต่างประเทศนะคะ มอบพวงมาลัยให้นะคะ โอ้โห ใหญ่อลังการงานสร้าง ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่ตั้งแต่พี่รันเคยเห็นมานะคะเนี่ย สุดยอดมากเลยค่ะ ขอให้น้องทำความดีสร้างความดีได้ก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดไปนะคะ ใครที่ใครที่ได้เข้าอยู่ในเอ่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเจริญทุกคนค่ะ แล้วก็ป๊าดเจ้าสิหล่อหลายเนาะอืมข่อยสิมักคนหล่อค่ะ <laughs> ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามากำลังใจพี่รันนะคะอุ้ยขนาดซอนุชยังปาดปาดปาดเรื่องเงิน แต่พี่รันไม่ปาดเรื่องเงินนะคะ พี่รันเรื่องปาดความหล่อค่ะ เจ้าสิหล่อถูกใจค่อยสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เป็น เอฟ ซี อีหลาค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะฮักอีหลาเด้อฮักหลายเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอไปนอนฝันถึงน้องโอก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เลิฟๆนะคะ